nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่คุณสนใจนะคะ ภาพจำของพระอาจารย์รูปหนึ่งกับศิษย์ทั้งสี่ ทั้งลิง หมู ปีศาจแม่น้ำแล้วก็ม้าขาว เดินทางผจญภัยไปชมพูทวีปเนี่ย คงเป็นอะไรที่คุ้นเคยกันดีจากเอ่อไซอิ๋วใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังความแฟนตาซีเนี่ย มันมีเรื่องราวมีข้อคิดที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เยอะเลย
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วมีอะไรมากกว่าแค่การผจญภัยสนุก ๆ เยอะเลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันที่เอ่อหัวใจของคณะเดินทางนี้เลยค่ะ ก็คือพระถังซัมจั๋งหรือเสวียนจั้งนี่เอง เราจะมาดูกันว่าตัวตนของท่านเป็นยังไง ทั้งในประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้วก็ในฐานะตัวละครสำคัญในวรรณกรรม
อืม น่าสนใจมากครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือตามรอยท่านกันค่ะ ทั้งชีวิตจริง ทั้งในนิยาย แล้วก็มาดูว่าบทบาทเชิงสัญลักษณ์ของท่านคืออะไร แล้วที่สำคัญเลยนะคะ บทเรียนอะไรที่เราพอจะถอดออกมาได้จากการเดินทางครั้งนี้ ที่อาจจะเอ่อเป็นประโยชน์หรือให้มุมมองใหม่ๆ กับผู้ฟัง โดยเฉพาะคนที่อาจจะอยู่ในช่วงวัย สามสิบสี่สิบกำลังเจอเรื่องท้าทายในชีวิตเยอะๆนะคะ
ครับผมเป็นช่วงวัยที่น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวการเดินทาง การเผชิญอุปสรรคได้ดีเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายที่เลย ทั้งบันทึกประวัติศาสตร์ที่ท่านเขียนเอง บทวิเคราะห์ต่างๆ ตัววรรณกรรมเอง แล้วก็การตีความเชิงสัญลักษณ์ เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักท่านให้ลึกขึ้นกันเลยดีกว่า เริ่มที่ตัวตนจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ก่อนเลยไหมคะ ท่านชื่อเดิมคือเฉินอี้ หรือเฉินฮุย เกิดในครอบครัวบัณฑิตปลายราชวงศ์สุย ต้นราชวงศ์ถังนู่นเลย ท่านบวชตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะ ได้ฉายาว่าเสวียนจั้ง
ครับเสวียนจ้างเสวียนจ้าง ซึ่งแปลว่ารุ่งเรืองด้วยความลึกซึ้งประมาณนั้นครับ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตท่าน คือตัดสินใจไปอินเดียใช่ไหมคะ อันนี้น่าทึ่งมาก
ใช่ครับ คือท่านออกเดินทางตอนอายุประมาณ ยี่สิบเก้า ปี ราวๆ คศ หกร้อยยี่สิบเก้า แต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือ เป็นการเดินทางแบบไม่ได้รับอนุญาตนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ต้องเรียกว่าแอบลักลอบออกนอกด่านไปเองเลย
โห แค่เริ่มต้นก็ผจญภัยแล้วนะคะเนี่ย ลองนึกภาพตามนะคะ เดินทางตั้ง สิบเก้า ปี ผ่านเส้นทางที่แบบโหดมาก ทะเลทรายโกบีอย่างนี้ เทือกเขาฮิมาลัยอย่างนี้ ระยะทางนี้เป็นหมื่นๆกิโลเมตรเลย
ครับ กว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร หรือ ห้าหมื่น ลี้ตามที่บันทึกไว้ มันสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ความกล้าหาญที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ครับสำหรับคนคนหนึ่งที่แทบไม่มีใครสนับสนุนเป็นทางการเลย
แล้วความทุ่มเทนี้ก็ส่งผลใช่ไหมคะ ท่านไปถึงนาลันทาเลย
ถูกต้องครับ ไปถึงมหาวิทยาลัยนาลันทา ที่เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเลย ท่านใช้เวลาหลายปีศึกษาพระไตรปิฎกแบบลึกซึ้งมาก ทั้งมหายาน ทั้งเถรวาท
อืม อืม
จนแตกฉานได้รับการยกย่องมาก ๆ จากกษัตริย์จากปราชญ์ถึงขนาดได้สมณศักดิ์ตรีปิตกาจารย์
โห
ซึ่งท่านเป็นภิกษุต่างชาติรูปแรกเลยนะครับ ที่ได้รับเกียรตินี้จากนาลันทา
สุดยอดเลยค่ะ แล้วพอกลับมาจีนล่ะคะ การต้อนรับต่างจากตอนออกไปไหม
โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยครับ พอกลับมาถึงจีนปีคศ หกสี่ห้า เนี่ย คราวนี้ฮ่องเต้ถังไทจงต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ สมเกียรติมาก ท่านนำพระสูตรคัมภีร์ต่างๆ กลับมาเอ่อประมาณ หกร้อย กว่าม้วน
เยอะมาก
ครับ แล้วท่านก็ใช้เวลาที่เหลือในชีวิตเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะ อุทิศให้กับการแปลคัมภีร์พวกนี้เป็นภาษาจีน เป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากราชสำนักตลอด
นอกเหนือจากงานแปลแล้ว ท่านมีเขียนอะไรไว้บ้างไหมคะ
มีครับ ท่านเขียนบันทึกการเดินทางที่ดังมาก ๆ ชื่อต้าถังซีโอยูตี้
อ๋อ ชื่อคล้ายๆไซอิ๋วเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้คือบันทึกการเดินทางจริง ๆ บันทึกการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของมหาราชวงศ์ถัง เล่าเรื่องบ้านเมือง ผู้คน วัฒนธรรม ละเอียดมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด แคว้นเลย กลายเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ มาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ด้วยผลงานทั้งหมดนี้แหละครับ ท่านก็เลยเอ่อได้รับการยกย่องมาก เป็นหนึ่งในสามนักแปลคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนเลย แล้วชื่อถังซัมจั๋งที่เราเรียกกันเนี่ย
อืม
ก็มาจากตรงนี้แหละครับ พระตรีปิฎกาจารย์ หรือสมจังแห่งราชวงศ์ถัง
ฟังเรื่องจริงแล้วแบบทึ่งมากเลยค่ะ ทั้งเก่ง ทั้งอึด ทั้งมุ่งมั่น ทีนี้พอเราข้ามมาดูพระถังซัมจั๋งในโลกนิยายไซอิ๋วบ้างล่ะคะ ตัวละครนี้ต่างจากคนจริง ๆ ยังไงบ้าง
เออต้องบอกว่าต่างกันพอสมควรเลยครับ อย่างแรกที่ต้องเข้าใจคือ นิยายไซอิ๋วเนี่ยแต่งขึ้นทีหลังมากนะ แต่งโดยอูเฉิงเอินสมัยราชวงศ์หมิงนู่นเลย ศตวรรษที่ สิบหก
ห่างกันหลายร้อยปีเลยนะคะ
ใช่ครับ ห่างจากยุคท่านเสียนจ้างตัวจริงนานมาก นิยายเนี่ยแค่หยิบโครงเรื่องการเดินทางไปอินเดียมาใช้เฉยๆ แต่ที่เหลือคือเสริมเติมแต่งอภินิหาร ตัวละครเหนือธรรมชาติเข้าไปเต็มที่เลย ทั้งเฮ่งเจีย ตือป้อยกายซั่วเจิง มาขาว อะไรพวกนี้
อืม ก็คือเน้นแฟนตาซีไปเลย
ครับ จุดประสงค์หลักๆ ก็เพื่อความบันเทิง แล้วก็สำคัญคือต้องการสอดแทรกแนวคิดพุทธศาสนาแบบมหายาน ผ่านเรื่องราวแบบเปรียบเทียบหรืออ l ล g o รีที่ว่านั่นแหละครับ
ค่ะ
ดังนั้นตัวละครพระถังซัมจั๋งในนิยายเนี่ยก็เลยถูกสร้างมาให้ทำหน้าที่เชิงสัญลักษณ์บางอย่าง ซึ่งมันก็อาจจะทำให้บุคลิกบางด้านดูเอ่อต่างจากบุคคลจริงที่เราเพิ่งคุยกันไป
อย่างที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าท่านในนิยาย ดูเหมือนจะอ่อนแอหรือบางทีก็ดูซื่อๆ ไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการตีความไปทางนั้นเยอะเหมือนกัน ว่าความอ่อนแอหรือความเมตตาที่ดูเหมือนจะ ไร้เดียงสาในบางครั้งเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของบทบาทเชิงสัญลักษณ์ที่ผู้แต่งต้องการจะสื่อ ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้ขยายความกันต่อครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราลองมาดูที่มาที่ไปของท่านตามเนื้อเรื่องในนิยายกันหน่อยดีไหมคะ ถึงจะเป็นเรื่องแต่งแต่ก็มีปูมหลังที่ซับซ้อนน่าติดตามเหมือนกัน
ได้เลยครับ ในนิยายไซอิ๋วเนี่ย พระถังซัมจั๋งไม่ได้เป็นแค่คนธรรมดานะครับ แต่ปูเรื่องไว้เลยว่าเป็นถึงพระจินชานจือ หรือจักจั่นทอง
จักจั่นทอง
ครับ เป็นศิษย์องค์ที่สองของพระยูไลหรือพระพุทธเจ้าในคติมหายานนะครับ ที่แบบทำผิดพลาดอะไรบางอย่างบนสวรรค์ เลยถูกส่งลงมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ เพื่อชดใช้กรรม แล้วก็บำเพ็ญบารมีใหม่
โอ้โห แค่ที่มาก็ไม่ธรรมดาแล้ว ชีวิตในโลกมนุษย์ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ชีวิตช่วงต้นในโลกมนุษย์ก็ เอ่อดราม่าพอสมควรครับ ตามนิยายเล่าว่าเกิดในตระกูลบัณฑิต พ่อสอบได้จอหงวน แต่โชคร้าย พ่อถูกคนเรือฆ่าตาย แม่ก็ถูกโจรจับตัวไป แม่ก็เลยต้องจำใจเอาท่านใส่แพลอยน้ำไป
โห เศร้าจังเลยค่ะ
ครับ แต่ก็โชคดี มีพระที่วัดจินซานเก็บไปเลี้ยง ตั้งชื่อให้ว่าเจียงหลิว แปลว่าผู้ลอยมากับแม่น้ำ
ชีวิตเริ่มต้นด้วยโศกนาฏกรรมจริงๆ
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องเศร้าในวัยเด็กพวกนี้อาจจะมองว่ามันหล่อหลอมให้ท่านมุ่งมั่นเข้าหาทางธรรมก็ได้ ท่านก็เติบโต บวชเรียน ได้ฉายา เสวียงจ้าง เก่งพระธรรมวินัยจนมีชื่อเสียง
แล้วท่านมารับภารกิจเดินทางไปตะวันตกได้ยังไงคะ ในนิยายเล่าว่ายังไง
จุดเปลี่ยนสำคัญในนิยายก็คือตอนที่ฮ่องเต้ถังไทจง ซึ่งในนิยายเนี่ยมีเรื่องราวว่าเคยไปยมโลกมา แล้วก็อยากทำบุญใหญ่ ก็เลยหาพระเถระเก่งๆมาเป็นประธานในพิธีสวดมนต์ครั้งใหญ่ ก็คัดเลือกท่านเสวียนจ้างนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
แล้วระหว่างพิธีนั้นเอง เจ้าแม่กวนอิมก็ปรากฏกายขึ้นมาแบบปลอมตัวมานะ แล้วก็มาชี้แนะว่าเนี่ยที่ชมพูทวีปมีพระไตรปิฎกมหายานที่แท้จริงอยู่
เหมือนฟ้ากำหนดเลยนะคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ พอท่านเสวียนจ้างได้ฟัง ก็เกิดศรัทธาแรงกล้าเลย อาสาจะเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกด้วยตัวเองฮ่องเต้ถังไทจงก็ประทับใจมากในความกล้าหาญในปณิธานนี้ถึงกับสาบานเป็นพี่น้องกันเลย
โห มีสาบานเป็นพี่น้องด้วย
ครับ แล้วก็พระราชทานแซ่ถังให้ พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าซันจ้าง ที่แปลว่าไตรปิฎก นับแต่นั้นมาก็เลยเป็นที่รู้จักในนามพระถังซัมจั๋ง แล้วก็เริ่มออกเดินทาง โดยมีเจ้าแม่กวนอิมคอยช่วยอยู่เบื้องหลัง ช่วยหาลูกศิษย์ให้ทั้งสามคน และก็ม้ามังกรขาวที่มารอระหว่างทาง เพื่อร่วมภารกิจไถ่โทษสร้างกุศลครั้งนี้ด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ พอรู้ที่มาทั้งเรื่องจริงเรื่องแต่งแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจมากๆเลยคือการตีความเชิงสัญลักษณ์ ว่าจริงๆแล้วการเดินทางของพระถังซัมจั๋งกับลูกศิษย์ในไซอิ๋วเนี่ยมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่คะ
ครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ไซอิ๋วเป็นมากกว่านิยายนะครับ แนวคิดหลักๆ เลยคือ การเดินทางไปตะวันตกเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเดินทางจริง ๆ ทางภูมิศาสตร์นะ แต่มันเป็นการเปรียบเทียบถึงการเดินทางภายในจิตใจของเราเองของผู้ปฏิบัติธรรม ที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือการดับทุกข์ หรือการรู้แจ้งในสัจธรรม ซึ่งทางมหายานจะตีความเป็นเรื่องสุญญตาหรือความว่าง
ถ้าอย่างนั้นปีศาจเยอะแยะที่เจอระหว่างทางก็ไม่ใช่แค่ศัตรูจริง ๆ นะสิคะ
ถูกต้องครับ ปีศาจเหล่านั้นจริง ๆ แล้วเป็นตัวแทนของกิเลสตัณหา อุปสรรค ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ แล้วก็อวิชชาหรือความไม่รู้ที่มันอยู่ในใจเราเองนี่แหละ ซึ่งมันคอยขัดขวางเราไม่ให้เราก้าวหน้าในการปฏิบัติ หรือไปถึงเป้าหมายในชีวิต
อ๋อ ลึกซึ้งจังค่ะ แล้วตัวละครหลักในคณะเดินทางล่ะคะ แต่ละคนเป็นตัวแทนของอะไรบ้าง
แต่ละตัวละครเนี่ยมีความหมายลึกซึ้ง แล้วก็สัมพันธ์กันหมดเลยครับ เริ่มจากแกนหลักก่อนคือพระถังซัมจั๋ง ท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของศรัทธา faith แล้วก็ขันติ patience forbearance
ศรัทธากับขันติ
ครับ คือความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในเป้าหมาย คือการไปเอาพระไตรปิฎกกลับมาให้ได้ แล้วก็ความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบาก ถึงแม้ท่านจะดูเป็นมนุษย์ธรรมดา อ่อนแอเปราะบางนะ แต่ศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนเนี่ยแหละ ที่เป็นเหมือนแกนกลางของการเดินทางครั้งนี้เลย
แล้วลูกศิษย์เอกอย่างเฮ่งเจียหรือซุนหงอคงล่ะคะ ตัวแซบเลยคนนี้
<laughs> ฮ่าฮ่าครับ ซุนหงอคงหรือเฮ่งเจียเนี่ยเขาคือตัวแทนของปัญญา wisdom intellect ชื่อหงอคงเองก็แปลว่า ตื่นรู้ในความว่าง เขาฉลาด มีไหวพริบ มองทะลุมายาปีศาจได้เก่งมาก แต่
แต่
แต่ปัญญาของเขาก็มาพร้อมกับความซุกซน ความทะนงตน แล้วก็โทสะที่รุนแรงมาก ซึ่งมันต้องถูกควบคุมด้วยห่วงรัดเกล้า
อ๋อ ไอที่พระถังสวดแล้วจะปวดหัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ห่วงนั่นแหละ เปรียบเหมือนสติหรือศีลที่พระถังซัมจั๋งหรือศรัทธาเนี่ยต้องคอยกำกับดูแลอยู่เสมอ ในทางสัญลักษณ์ยังมองว่าเขาเป็นธาตุทอง คือแข็งแกร่ง แต่ก็แข็งกระด้าง แล้วก็เป็นวานรใจ คือจิตใจที่มันซัดส่ายไม่นิ่งเหมือนลิงอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนปัญญาที่ไม่มีสติกำกับก็อันตรายได้ แล้วตือป้อยก่ายกับซัวเจ๋งล่ะคะ
ตือป้อยไก่เขาเป็นตัวแทนของศีล morality discipline ครับ โดยเฉพาะศีล แปด แปดเจี้ย หรือโป๊ก่ายที่เป็นชื่อเขาเลย ตัวละครนี้สะท้อนการต่อสู้กับกิเลสทางโลกชัดเจนมาก โดยเฉพาะความโลภที่แสดงออกทางการกิน ตะกราตะกราม แล้วก็ราคะ คือความเจ้าชู้
ค่ะ เห็นภาพเลย
คือแม้จะพยายามรักษาศีลนะ แต่ก็เผลอตลอด เป็นเหมือนบททดสอบให้เห็นว่าการรักษาวินัยเนี่ย มันต้องตั้งใจมากๆ ในทางสัญลักษณ์มองว่าเป็นธาตุไม้ครับ คือเติบโต ผลิบาน แต่ก็อ่อนไหว เปลี่ยนแปลงง่าย
แล้วสัวเจ๋งคนสุดท้องล่ะคะ ดูเงียบๆขรึมๆ
ครับ ส่วนจริงเขาคือตัวแทนของสมาธิ concentration mindfulness ชื่ออูจิงก็แปลว่า ตื่นรู้ในความบริสุทธิ์ เขามีบุคลิกที่หนักแน่น มั่นคง เงียบขรึม ซื่อสัตย์นะ แต่บางครั้งก็ดูเฉยชาไปหน่อย ไม่ค่อยคิดริเริ่มอะไร เปรียบเหมือนภูเขาทราย ชาเซิงอะครับ ที่เป็นที่มาของชื่อซาซัวนะครับ ต้องอาศัยการชี้แนะ ในทางสัญลักษณ์ก็มองเป็นว่าธาตุดิน คือหนักแน่น มั่นคง แต่อาจจะเฉยชาได้
เหลื่อมม้าขาวอีกตัวหนึ่งค่ะ มีความหมายไหมคะ
มีครับสำคัญไม่แพ้กันเลย ม้าขาวที่เป็นอดีตองค์ชายมังกรอ่าวเลี่ย ซึ่งเป็นพาหนะเนี่ย เขาเป็นตัวแทนของวิริยะ energy effort diligence
วิริยะ ความเพียร
ใช่ครับ คือความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นกำลังสำคัญที่ขับเคลื่อนการเดินทางทั้งหมดเลย ในทางสัญลักษณ์มองเป็นว่าธาตุน้ำครับ คือปรับตัวลื่นไหล แต่ก็ต้องควบคุมทิศทาง แล้วก็เป็นจิกอาชา คือพลังขับเคลื่อน
โหพอแจกแจงแบบนี้แล้วชัดมากเลยค่ะ เหมือนคณะเดินทางนี้คือองค์ประกอบของการปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์เลยนะคะ มีทั้งศรัทธา พระถัง ปัญญาหงอคง ศีล โป้ก่าย สมาธิ สัวเจ๋ง แล้วก็ความเพียรม้าขาวที่ต้องทำงานร่วมกัน จะขาดใครไปไม่ได้เลย
ใช่ครับ มีการตีความไปถึงขั้นว่าศิษย์ทั้ง สาม คือหงอคง โป้ก่ายซัวเจ๋งเนี่ยอาจจะเปรียบได้กับหลักไตรสิกขาในพุทธศาสนาเลย คือปัญญา ศีลและสมาธิ ซึ่งต้องปฏิบัติควบคู่กันไป ภายใต้การนำของศรัทธา เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย คือการหลุดพ้นนั่นเองครับ
เข้าใจความหมายเชิงสัญลักษณ์แล้วค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญเลยสำหรับผู้ฟังโดยเฉพาะที่อาจจะอยู่ในช่วงวัย สามสิบถึงสี่สิบ ที่ชีวิตกำลังเข้มข้นเลย อาจจะเจอทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย ความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เรื่องราวการเดินทางของพระถังซัมจั๋งทั้งในชีวิตจริง แล้วก็ในนิยายเนี่ย จะให้ข้อคิดหรือบทเรียนอะไรกับชีวิตช่วงวัยนี้ได้บ้างคะ
ผมว่ามีบทเรียนสำคัญหลายอย่างเลยนะครับ ที่เราสกัดออกมาได้ แล้วก็น่าจะเชื่อมโยงกับความท้าทายในชีวิตช่วงวัยนี้ได้ดีทีเดียวเลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ คือ พลังของเป้าหมายที่ชัดเจน และความเพียรที่ไม่ย่อท้อ สังเกตไหมครับว่า พระถังซัมจั๋งทั้งในชีวิตจริงและในนิยายเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเป๊ะคือ ปณิธานอันแน่วแน่ ท่านในประวัติศาสตร์ ยอมเสี่ยงชีวิต ฝ่าอันตรายเป็นสิบสิบปี โดยไม่มีใบอนุญาตด้วยซ้ำ ส่วนในนิยาย แม้จะดูอ่อนแอ แต่ก็ไม่เคยละทิ้งเป้าหมายที่จะไปเอาพระไตรปิฎก
จริงค่ะ แน่วแน่มาก
ข้อคิดคือ ในวัย สามสิ ถึงสี่สิบ ที่เราอาจจะมีเป้าหมายเยอะแยะเลย ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว การพัฒนาตัวเอง การมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วยึดมั่นในเป้าหมายนั้นด้วยความเพียร แม้จะเจออุปสรรค เจอความล้มเหลวบ้างเนี่ย มันเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้เราผ่านพ้นไปได้
ใช่เลยค่ะ บางทีเราอาจจะท้อถอยง่ายไปหน่อย พอเจอเรื่องยาก
ครับ ประการที่ สอง คือความสำคัญของการทำงานเป็นทีม และการยอมรับความแตกต่างหลากหลาย พระถังซัมจั๋งในนิยายเนี่ยไม่มีทางสำเร็จภารกิจได้เลย ถ้าไม่มีลูกศิษย์แต่ละคน ซึ่งแต่ละคนก็เก่งกันคนละอย่าง แล้วก็มีข้อเสียกันคนละอย่างเหมือนกัน
ๆ ค่ะ ทีมเวิร์กสำคัญมาก
ใช่ครับ ท่านต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการทีมที่แบบเต็มไปด้วยความแตกต่างนี้ ต้องใช้ปัญญาของหงคง ต้องคอยตักเตือนโพยก่าย ต้องให้กำลังใจสัวเจ๋ง ข้อคิดคือ ในชีวิตการทำงาน หรือแม้แต่ในครอบครัวเราเอง เราต้องทำงานร่วมกับคนที่มีพื้นฐาน ความคิด ความสามารถต่างจากเรา การยอมรับความแตกต่าง การดึงจุดแข็งของแต่ละคนมาใช้ แล้วก็การบริหารจัดการความขัดแย้งหรือจุดอ่อนเนี่ย เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลยครับในวัยนี้
การบริหารทีมที่ดูวุ่นวายของพระถังซัมจั๋งนี่เหมือนเป็นบทเรียนเรื่อง leadership ที่ดีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ประการที่ สาม คือ การรู้เท่าทันมายาและความจริง การเดินทางในไซอิ๋วเนี่ยเต็มไปด้วยปีศาจที่แปลงกายมาหลอกลวงตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนคลาสสิกอย่างสามสังหารปีศาจกระดูกขาว ที่เฮ่งเจียพยายามบอกร่างจริง แต่พระถังกลับเชื่อภาพลักษณ์ภายนอก
อ๋อ ตอนนั้นขัดใจมากเลยค่ะ
ครับ มันสะท้อนความขัดแย้งระหว่างศรัทธาที่อาจจะซื่อเกินไป กับปัญญาที่มองทะลุเปลือก และก็อันตรายของการตัดสินอะไรจากภายนอก ข้อคิดคือ ในยุคนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะ สังคมก็ซับซ้อน การพัฒนาวิจารณญาณ การมองคนให้ออก การไม่ตัดสินอะไรง่าย ๆ จากเปลือกนอก แล้วก็การเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้อนิจจังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ทั้งที่ทำงานและชีวิตส่วนตัว
เหมือนเราต้องฝึกใช้ตาปัญญา แบบเฮ่งเจียให้มากขึ้นนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ประการที่ สี่ คือ การต่อสู้กับปีศาจในใจเราเอง อย่างที่คุยกันไปว่าศิษย์ทั้งสามเนี่ยสะท้อนถึงกิเลสในใจเรา ทั้งโกรธ โลภ หลง เกียจคร้าน การเดินทางครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การปราบปีศาจข้างนอกนะ แต่มันคือการขัดเกลาควบคุมกิเลสในใจตัวเองไปพร้อม ๆ กัน
อืม การเดินทางภายใน
ครับ ข้อคิดคือวัย สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เรามักจะเห็นข้อบกพร่องหรือปีศาจในใจของตัวเองชัดขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเป็นความเครียด ความกดดัน ความอยากได้อยากมีหรืออารมณ์ที่ควบคุมยาก การตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness แล้วก็พยายามจัดการกับด้านมืดของตัวเองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ขึ้นครับ
ค่ะ
และประการสุดท้ายเลยที่เป็นแก่นของพระถังซัมจั๋งจริง ๆ ก็คือ การรักษาศรัทธา ท่ามกลางความยากลำบาก แม้จะเจออันตรายถึงชีวิตนับครั้งไม่ถ้วน ถูกจับ ถูกหลอก แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปจากใจท่านเลยคือศรัทธาในภารกิจศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในความดีงาม
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ครับ ข้อคิดคือ ชีวิตในช่วงวัยกลางคนมันต้องมีมรสุมอยู่แล้ว มีความผิดหวัง มีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง การสร้างความเข้มแข็งทางใจหรือ resilience การหาแหล่งพลังใจไม่ว่าจะเป็นความเชื่อส่วนตัว คติธรรมหรือกำลังใจจากคนรอบข้าง เพื่อให้เรายังคงศรัทธาที่จะก้าวต่อไปได้เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นข้อคิดที่เชื่อมโยงกับการเดินทางชีวิตในช่วงวัยนี้ได้ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ การคุยกันวันนี้ทำให้เราได้เห็นภาพพระถังซัมจั๋งในหลายมิติเลย ตั้งแต่คนจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ที่แบบโหมุ่งมั่นทุ่มเทน่าทึ่งมากๆ ไปจนถึงตัวละครในนิยายที่เป็นศูนย์รวมของศรัทธา เป็นแกนกลางของการเดินทางเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากๆ เราได้เห็นว่าไซอิ๋วเนี่ยมันเป็นมากกว่าเรื่องผจญภัยจริง ๆ แต่คือบทเรียนเรื่องการเดินทางภายในจิตใจ แล้วก็บทเรียนที่เราสกัดมาทั้งเรื่องเป้าหมายทีมเวิร์กการรู้เท่าทัน แล้วก็พลังใจเนี่ย ก็น่าจะเอาไปปรับใช้หรือเป็นเครื่องเตือนใจในการใช้ชีวิตได้ดีเลยนะคะ
ใช่ครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะครับว่า หากการเดินทางของพระถังซัมจั๋งกับคณะเนี่ย คือภาพสะท้อนของการเดินทางในใจเราเอง ที่ต้องใช้ทั้งศรัทธา คือเป้าหมาย ความเชื่อมั่น ปัญญา การคิดวิเคราะห์ รู้เท่าทัน วินัย การควบคุมตัวเอง ศีลธรรม และความเพียร ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ เพื่อจะรับมือกับปีศาจหรืออุปสรรคต่างๆ คำถามคือ ในการเดินทางชีวิตของเราณตอนนี้เนี่ย ปีศาจตัวไหน ทั้งที่มาจากข้างนอก หรือที่มันซ่อนอยู่ในใจเราเอง ที่เราจำเป็นต้องหันกลับมาใส่ใจหรือจัดการเป็นพิเศษ แล้วเราจะนำพลังด้านไหนของเราศรัทธา ปัญญา วินัย หรือความเพียร มาใช้รับมือกับมันได้อย่างไรบ้างครับ
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้สำรวจตัวเองได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของพระถังซัมจั๋งก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ